สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกสมาร์ทโฟนที่กำลังเป็นกระแสที่สุดตอนนี้อย่าง HONOR Power 2 ครับ จำความว้าวของรุ่นแรกได้ไหม ตัวนี้เขากลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแห่งความคุ้มค่าอีกครั้ง มาดูกันว่ามันจะโหดขนาดไหน
มาดูไส้ในกันครับ HONOR Power 2 อัปเกรดชิปเซ็ตใหม่ที่แรงกว่าเดิมเกือบเท่าตัว เหมือนเราอัปเกรดจากรถบ้านกลายเป็นรถสปอร์ตเลยล่ะครับ แถมแบตเตอรี่ก็อึดขึ้น ใช้งานหนักๆทั้งวันได้สบาย แบบไม่ต้องพก power bank ให้หนักกระเป๋าเลย
เทียบกับรุ่นแรกเป็นยังไง จุดที่ต่างชัดเจนคือหน้าจอครับ รุ่น 2 ให้ refresh rate ที่ลื่นไหลกว่าเดิมมาก เวลาไถฟีดหรือเล่นเกมคือติดมือสุดๆ แถมระบบระบายความร้อนยังทำมาดีขึ้น เครื่องไม่ร้อนจี๋เวลาใช้งานหนักๆ เหมือนรุ่นก่อนแล้วครับ
สรุปสั้นๆ นะครับ ถ้าคุณอยากได้มือถือที่ครบจบในเครื่องเดียว ทั้งแรงทั้งอึด ในงบที่จับต้องได้ HONOR Power 2 คือคำตอบที่ใช่ที่สุดในนาทีนี้เลย ใครมีรุ่นแรกอยู่ในมือแล้วกำลังลังเล บอกเลยว่าการอัปเกรดครั้งนี้คุ้มค่าทุกบาทแน่นอนครับ